รีบๆเลยสิมีคนมาเห็นฉันขอต้นสวยๆเลยนะ
ได้โอเคเดี๋ยวหาให้ อันนี้ สวยไหม
เออสวยมากดีเลิศ ดีมากเอาดิฉันโอนค่าจ้างให้เออเดี๋ยวสิซีนทำร้ายหมดย้ายเคยได้ส่ง
ได้2,000นะ
ได้เลยสแกน
สแกนจ่ายก่อนก็ได้
สแกนแล้ว
โอเคเรียบร้อย
รีบๆสิเราจะได้ส่งงานเป็นคนแรกและคนเดียวเท่านั้น
พี่สมปลูกเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยเก่งมากเลยค่ะเด็กๆครูเห็นถึงความพยายามของเด็กๆและความตั้งใจ โกหกครูไหมเนี่ย
เปล่าค่ะเองค่ะ
โอเคซื่อสัตย์นะคะ
ใช่ค่ะ
คนซื่อสัตย์ก็จะได้รับคะแนนดีค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวครูจะให้คะแนนเลยนะคะ
ค่ะ
อืม ต้นข้าวสวยกำลังออกรวงด้วยนี่ค่ะคะแนนของหนู
อาจารย์ทำไมได้ศูนย์คะ
เปิดหน้าถัดไปสิคะ
ไม่จริงอาจารย์รู้ได้ไงคะเนี่ย
หลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ของข้าวไปแล้วครูก็มีงานให้ทำนะคะหนึ่งอย่างค่ะเดี๋ยวครูจะให้เมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะให้นักเรียนไปปลูกเพื่อที่จะศึกษาดูการเจริญเติบโตของต้นข้าวกันนะคะ มาพี่ตอง รับเมล็ดพันธุ์ข้าวไปเดี๋ยวเด็กไปช่วยกันปลูกนะคะ เดี๋ยวจะมีแปลงปลูกข้าวอยู่
โรงเรียนตัวเล็กเลย
เดี๋ยวเราจะไปปลูกด้วยกันใช่ค่ะสมงามหลับตลอดเลยนะคะ
ขอโทษค่ะครูพอดีง่วงนอนค่ะ
ไม่หลับแล้วเมื่อคืน
โอเคนั้นครูให้เมล็ดพันธุ์ข้าวไป จ้า
กินได้ไหมครับ
เดี๋ยวเราไปลงกินไม่ได้ค่ะซีนเดี๋ยวเราไปปลูกนะคะไปค่ะเด็กๆเราไปลงแปลงกัน
ได้ครับ
เออซีนจะฝากด้วยนะยังไงฉันก็ต้องได้ข้าวนะ ฉันมีค่าจ้างให้เธอด้วยอย่าลืมนะ
เออโอเค
ไป
พร้อมเพลงนะ
อะไร
จานมา
ไปไป
อุ้ยเด็กๆขยันจังเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครู
เก่งมากเลยเด็กๆ ช่วยกันสามัคคีมากเลย ไหนน้องเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยซิว่าใครทำอะไรบ้าง
อาจารย์ขาหนูทำอยู่คนเดียวเลยค่ะคนอื่นนั่งหลบลงหลบเดดค่ะคือแบบว่าไม่ไหวเลย
เหรอ
ไม่ช่วยเลยใช่ไหมพวกนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่เคยช่วยเลย
ครูสั่งให้ปลูกอะไรนะคะ
ข้าวข้าวครับ
ข้าวค่ะ
อย่าลืมนะคะ ต้นข้าวเท่านั้นที่จะช่วยหนูรอดเทอมนี้
อาจารย์ขาพวกนี้ไม่ช่วยหนูทำเลยค่ะมันมาแย่งงานตอนที่อาจารย์มาแล้ว
เหรอ
พอพอพออย่าทะเลาะกันนะคะเด็กๆ สิ่งที่ครูต้องการคือต้นข้าว ใครที่พูดโกหก ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ช่วยเพื่อน ติดศูนย์แน่นอนค่ะ ทีนี้หนูจำได้หรือยังคะ ว่าเมล็ดที่อาจารย์ให้ไปอ่ะ เป็นเมล็ดข้าวสารไม่ใช่เมล็ดข้าวเปลือก ปลูกยังไงอ่ะก็ปลูกไม่ขึ้นหรอกค่ะ
ไม่น่าเลยเราไม่น่าหลับในคาบเลย
มันไม่เกี่ยวกับหนูหลับไม่หลับนะคะ มันเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ที่หนูทั้งสองคนเนี่ยยังไม่มีค่ะ ไม่ทำงาน แต่อยากได้ความสำเร็จ อยากได้คะแนน ใช้เงินในการแก้ปัญหา แถมยังโกหกอาจารย์อีกว่าหนูปลูกข้าวเอง แบบเนี้ยไม่ซื่อสัตย์เลยนะคะ และที่สำคัญภูมิใจไหมคะ กับงานที่ได้มา
ขอโทษค่ะอาจารย์หนูไม่ภูมิใจค่ะ
ส่วนซีน ความซื่อสัตย์จำเอาไว้นะคะลูก เป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ หนูต้องยึดมั่นถือมั่นในคุณธรรมของตัวเอง ไม่ให้เงินหรือผลประโยชน์ส่วนตนมาทำลายความถูกต้องนะคะ จำเอาไว้
ครับอาจารย์
ครั้งนี้อาจารย์ถือว่าให้เป็นบทเรียนก็แล้วกันนะคะ ต่อไปจะต้องซื่อสัตย์ไม่โกหกอาจารย์อีก แต่ไม่เป็นไรค่ะ อาจารย์มีเมล็ดพันธุ์เป็นถั่ว แต่ว่าอาจารย์อยากกินเป็นถั่วงอกนะคะ พระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่ 10 มุ่งเน้นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง โดยการศึกษาต้องสร้างพื้นฐานทั้ง 4 ด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรม
ถั่วงอก